ขอบคุณรักนะขอบคุณ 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 สวัสดีค่ะคุณหิน คุณหินวันนี้เราจะทำภารกิจของ ภารกิจอันยิ่งใหญ่ของเราสัจจะบารมีนะคะ วันนี้ก็จะพาคุณหินมาดึงพลังงานจากธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวเราจะพาคุณหินไปไว้ตรงไหนดีเอ่ย จุด B จุด A ของเรานะคะ วันนี้เราก็จะพาน้องหินนะคะ ไว้ตรงดอกชวนชมดีกว่า เดี๋ยวเราจะพาน้องหินมาไว้ตรงดอกชวนชมนะคะ วันนี้ฝนตกด้วยอากาศชื่นฉ่ำมากนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะวางคุณหินไว้นี่ก่อนนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นจุด A นะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาคุณ อ่าอ่าพูดผิดนะคะ เดี๋ยวขอ ขอย้ายพื้นที่ก่อนนะคะ ขอหาจุด A ก่อน เดี๋ยวเราจะพาน้องหินไปอยู่สถานที่จุด A ก่อนนะคะ ตรงนี้เราจะเป็นสถานที่จุด A ของเรานะคะ จะเป็นดอก จะเป็นต้นอันนี้นะคะ เนี่ย กวักมรกตนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาน้องหินนะคะ ไปอยู่ต้น ไปต่อ ไปต่อที่ต้นชวนชมนะคะ รักนะ ขอบคุณ รักนะ ขอบคุณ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  คุณหินค่ะ คุณอเมทิสค่ะ มาอยู่ต้นชวนชมของเรานะคะ เราจะได้มีพลังงานคนชื่นชม <laughs> โอเค อันนี้พี่อเมทิสลงก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเอาน้องๆนะคะ น้องๆก็จะเป็นกลุ่มของแฟรงกินเซนนะคะ เป็นน้องแฟรงกินเซนเนาะ โอเค อันนี้ที่สองแล้วนะคะ น้องแฟรงกินเซนของเรา ไปไปไปอยู่กับพี่อเมทิสนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปอยู่ต้นชวนชมของเรารักนะ ขอบคุณรักนะ ขอบคุณ รักนะ ขอบคุณรักนะ ขอบคุณ รักนะ ขอบคุณรักนะ ขอบคุณ โอเค อยู่กับพี่อเมทิสนะคะ <laughs> โอเค เราจะย้ายตัวน้องหินก้อนที่สามแล้วนะคะ เราจะย้ายน้องหินก้อนที่สามของเรา มาจ้ามา เดี๋ยวพาไปอยู่ต้นชวนชม อยู่กับอากาศดีๆนะคะ โอเค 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 รักนะ ขอบคุณ โอเค รักนะ ขอบคุณ อยู่กับพี่ๆนะคะ อยู่กับพี่ๆนะคะ พี่ๆอเมทีนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเอาเพื่อนๆมาอยู่ด้วยกันนะคะ ขอบคุณรักนะ ขอบคุณ ขอบคุณรักนะ ขอบคุณ ขอบคุณรักนะ ขอบคุณ อ่า ก้อนที่สี่แล้วนะคะ ไปค่ะ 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 พาเพื่อนๆไป พาเพื่อนๆไปอยู่ด้วยกัน พี่อเมทิสรับน้องแฟรงกินเซนด้วยนะคะ ดูแลน้องด้วยนะคะ <laughs> โอเค ภารกิจเราเริ่มต้นผ่านไปสี่นาทีแล้วนะคะ สี่นาที วันนี้ก็เป็นวันฝนตกด้วย อากาศชื่นฉ่ำหัวใจมากๆ โอเค อันนี้ต่อนะคะ แฟรงกินเซนนะคะ โอเค น้องแฟรงกินเซนไปต่อค่ะ ไปต่อ ไปต่อเลย พาน้องแฟรงกินเซนออกไป <laughs> รักนะ ขอบคุณ รักนะ ขอบคุณ ขอบคุณ รักนะ ขอบคุณ โอเค อยู่นี่นะคะ น้องแฟรงกินเซน อยู่กับเพื่อนๆนะคะ อยู่กับพี่อเมทิสนะคะ โอเค ไปแล้วไปเอาเพื่อนๆมาอีกก่อนนะคะ ไปเอาเพื่อนๆมาอยู่ด้วยกัน อากาศชื่นฉ่ำมาก อากาศดีมากๆนะคะวันนี้ โอ้เลิกงามยามดีเลยนะคะ วันนี้เลิกงามยามดีอ่า ไปต่อค่ะ ไปต่อรักนะ ขอบคุณรักนะ ขอบคุณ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  <laughs> จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เอ้ยน้องหินลืมเปิดไฟ เดี๋ยวเปิดไฟให้สว่างก่อนนะคะ โอเค ต่อค่ะ แฟรงกินเซน เอาน้องไปเลยนะคะ รักนะ ขอบคุณ รักนะ ขอบคุณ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  โอเค มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ เพื่อนหินมาแล้วนะคะ เพื่อนหินมาแล้ว โอเค ผ่านมา ผ่านมาหกนาทีแล้วนะคะ ใกล้แล้วนะคะ เดี๋ยวพาน้องหินมาอีกนะคะ รักนะ ขอบคุณ รักนะ ขอบคุณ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  โอเค เนี่ยนะ เออ พาน้องไปเลย พาน้องแฟรงกินเซนไปเร็วๆ พาน้องแฟรงกินเซนไปเร็วๆเลย รักนะขอบคุณรักนะขอบคุณ มาแล้วจ้าเพื่อนๆมาแล้วสวัสดีค่ะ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  อยู่กับเพื่อนๆนะคะอยู่กับเพื่อนๆอยู่กับพี่ชวนชมนะคะ ปลอดภัยแน่นอนอยู่กับพี่ชวนชมของเรา เดี๋ยวไปเอาเพื่อนๆของเรามาอีกดีกว่า ไปเอาเพื่อนๆของเรามาอีกดีกว่า อ่า เดี๋ยวเราก็จะเหลืออีกสี่น้องนะคะโอเคไป พาน้องไปพาน้องไป พาน้องไปเลยนะคะ พาน้องแฟรงกินเซนของเราไป ไปเลยค่ะไปเลยสวัสดีค่ะ จุบุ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  ให้น้องอยู่ด้วยนะคะรักนะขอบคุณรักนะขอบคุณ รักนะขอบคุณรักนะขอบคุณเดี๋ยวไปเอาน้องอีกสามคนมาก่อนนะคะเหลือสามคนเอง ฝนก็เทลงมาอย่างแบบ รุนแรงเลยนะคะขอให้น้องฝนหยุดตกช่วงหกโมงก่อนนะคะ พาน้องไปค่ะน้องไป ไปน้องไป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  let's go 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 thank you thank you thank you รักนะขอบคุณรักนะขอบคุณ มาแล้วค่ะ ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูเปิดออกดูมีเพื่อนเพื่อนสวัสดีค่ะขออยู่ด้วยคนนะคะต้อนรับน้องใหม่ค่ะเหลืออีกสองคนนะคะรอเพื่อนก่อนนะคะที่รักของฉัน รักนะขอบคุณรักนะขอบคุณ โอเคเดี๋ยวเราจะไปเอาเพื่อนมาอีก สองเพื่อนนะคะสองเพื่อนของเรา โอเค แนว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  รักและขอบคุณรักและขอบคุณ รักและขอบคุณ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  ขอให้มีความสุขกับการอยู่ด้วยกันนะคะ อยู่ด้วยคนนะคะก๊อกก๊อกก๊อกให้เข้าด้วยคนเหลือน้องคนสุดท้องนะคะเหลือน้องสุดท้องเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปเคลื่อนย้ายน้องสุดท้องมาอยู่ด้วยกัน โอเค ดิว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 ดิ ดิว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 คนสุดท้องแล้วนะคะ สวัสดีครับรักนะขอบคุณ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 ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะฝนตกโปรยปรายอยู่ในถ้ำอากาศเย็นสบายเดี๋ยวเราจะพากลับไปอยู่ที่เดิมนะรับพลังงานสักหนึ่งนาทีก่อนนะคะรักนะขอบคุณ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 ขอบคุณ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 รักนะขอบคุณ <laughs> โอเคใช้เวลาสิบเอ็ดนาทีนะคะเดี๋ยวเราจะพาน้องกลับบ้านเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวเราพาน้องกลับบ้านเนาะโอเคโอเคเดี๋ยวเราจะพาน้องอเมทิสไปอยู่ที่เดิมก่อนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเยี่ยมพี่ชวนชมนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกลับมาเยี่ยมพี่ชวนชมนะคะพี่อเมทิสกลับบ้านก่อนนะคะกลับบ้านเราดีกว่ารักนะขอบคุณรักนะขอบคุณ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 รักนะขอบคุณขอบคุณรักนะขอบคุณขอบคุณรักนะขอบคุณขอบคุณรักนะขอบคุณเนี่ยเราก็จะพาพี่อเมทิสมาอยู่ที่เดิมของเราพาพาน้องๆมาด้วยพาน้องๆมาด้วยพาน้องๆมาด้วยจะได้อบอุ่นหัวใจไปค่ะไปค่ะไปน้องๆแฟรงเกนเซนค่ะเดี๋ยวพากลับบ้านนะคะพากลับบ้านนะคะขอบคุณพี่ชวนชมขอบคุณพี่ชวนชมที่ให้น้องแฟรงกินเซนน้องอเมทิสมารับพลังงานจากน้องชวนชมนะคะไปค่ะไปค่ะ let's go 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 โอเคพี่อเมทิสน้องแฟรงกินเซนมาแล้วค่ะขออยู่ด้วยคนนะคะดูแลกันและกันนะคะไปค่ะไปค่ะเหลืออีกสิบน้องนะคะเหลืออีกสิบน้องของเรา ไปค่ะ มาน้องแฟรงกินเซนขอบคุณพี่ชวนชมนะคะ ขอบคุณพี่ชวนชมที่ให้รับพลังงานจากพี่ชวนชม ขอบคุณค่ะพี่ชวนชม เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูมาใหม่นะคะ ไปแล้วค่ะรักและขอบคุณรักและขอบคุณ รักและขอบคุณรักและขอบคุณ รักและขอบคุณรักและขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณรักและขอบคุณ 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 ว้าว ไปค่ะ พากลับบ้านแล้วนะคะ น้องแฟรงกินเซน ขอบคุณพี่ชวนชมค่ะ ที่ให้น้องแฟรงกินเซนมารับพลังงานดีๆจากพี่ชวนชม ไปค่ะ ไปค่ะ รักและขอบคุณ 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 ขอบคุณรักและขอบคุณ ขอบคุณรักและขอบคุณจ้า ไปอยู่กับเพื่อนๆนะคะ ไปค่ะ โอเค เดี๋ยวพาน้องไปแล้วนะคะ พาน้องไปก่อนนะคะ ไกลแล้วน้องของเรา น้องของเรา ไปอยู่บ้านกลับบ้านก่อนนะคะ พี่ชวนชม น้องแฟรงกินเซนขออนุญาตกลับบ้านนะคะ พรุ่งนี้น้องจะมาใหม่นะคะ มารับพลังงาน สีชมพู หัวใจสีชมพูเบิกบาน ร่าเริงแจ่มใสทั้งวัน สดใสเบิกบานล่าเริง สดใสล่าเริงเบิกบาน รักและขอบคุณ รักและขอบคุณ ขอบคุณรักและขอบคุณไปค่ะ ไปอยู่นี่นะคะ เดี๋ยวต่อค่ะ ไปเอาน้องมาต่อนะคะ รักและขอบคุณ รักและขอบคุณ ขอบคุณ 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 สวัสดีค่ะ พี่แฟรงกินเซน ขอบคุณพี่ชวนชมนะคะ ที่ให้น้องมารับพลังงานจากพี่ชวนชม รับหัวใจสีชมพูจากพี่ชวนชมของเรา เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูมารับพลังงานจากพี่ชวนชมใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ รักและขอบคุณ ขอบคุณรักและขอบคุณ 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 น้องแฟรงกินเซนค่ะ ขอบคุณพี่ชวนชมค่ะ ขอบคุณพี่ชวนชมนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูกลับมาใหม่นะคะ เดี๋ยวหนูมารับพลังงานความสดใสความเบิกบาน <coughs> ขอบคุณรักนะ ขอบคุณ ขอบคุณรักนะ ขอบคุณ ขอบคุณรักนะ ขอบคุณ <coughs> น้องกลับมาแล้วค่ะ น้องกลับมาแล้ว ขออยู่ด้วยคนนะคะ ขออยู่ด้วยคน อ่า <coughs> ไปค่ะ ไปค่ะ มารับน้องไปอยู่ด้วยกัน สวัสดีค่ะน้องแฟรงกินเซน ขอบคุณพี่ชวนชมที่ให้น้องแฟรงกินเซนมารับพลังงานดีๆนะคะ มารับพลังงานความสดใสความเบิกบานความร่าเริงหัวใจเป็นสีชมพูวันนี้ ดูดีดูดีดูดีพี่ชวนชมเขาเปล่งประกายออกมา กับพี่แฟรงกินเซนรับพลังงานเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะ ขอบคุณค่ะ รักนะขอบคุณรักนะขอบคุณ กิ้ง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  กิ้ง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 มาแล้วค่ะกิ้ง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 เปิดประตูให้หน่อยค่ะเพื่อนเพื่อนพี่อเมดีน้องมาแล้วนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะไปค่ะไปเอาเพื่อนเพื่อนค่ะ let's go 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 พี่ชวนชมน้องแฟรงกินเซนกลับก่อนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้น้องมาใหม่นะคะเดี๋ยวน้องมารับพลังงานจากพี่ชวนชมนะคะขอบคุณนะคะวันนี้ที่ได้รับพลังงานจากพี่ชวนชมไปแล้วค่ะพรุ่งนี้เจอกัน see you ขอบรักนะขอบคุณรักนะขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณรักนะ ขอบคุณขอบคุณรักนะ ขอบคุณรักนะขอบคุณขอบคุณค่ะกิ้งกิ้งกิ้งให้หนูอยู่ด้วยคนนะคะพี่พี่รักนะรักนะขอบคุณ ไปค่ะเหลือพี่ของเราเหลือสิบน้องนะคะเหลือสิบน้อง เหลือสิบน้องน่าจะเหลือสาม เหลือจะน่าจะเหลือสามน้องนะคะ สามน้องหินค่ะสามน้องหิน กิ้ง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 ขอบคุณค่ะพี่ชวนชมหนูกลับบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะมารับพลังงานอันชื่นฉ่ำจากพี่ชวนชมนะคะ ไปค่ะกลับไปค่ะไปค่ะไป Let's go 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 กิ้ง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 เข้าด้วยคนนะคะ อยู่ด้วยคนค่ะ พลังงานฟูเหลือเกินวันนี้ สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเอาน้องมาต่อนะคะ น้องเหลือสองน้องนะคะ น้อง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 หญิงจ๋า แม่มารับแล้วจ้าสวัสดีจ้า กิ้ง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 ขอบคุณพี่พี่ชวนชมสิคะลูก ขอบคุณนะคะพี่ชวนชม ขอบคุณค่ะที่หนูมารับพลังงาน มาสร้างสารตั้งต้นความเบิกบานความแจ่มใสให้กับหนูนะคะ หนูจะเป็นคนดีนะคะ น้องเอาพี่ชวนชมค่ะ พี่ชวนชมสวยมาก หนูจะเจริญรอยตามพี่ชวนชมนะคะ หนูจะสดใสเบิกบานร่าเริง อารมณ์ดี ขอบคุณรักนะ ขอบคุณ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  กิ้ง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 มาแล้วค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ หนูอยู่ด้วยคนนะคะ ไปค่ะ ไปเดี๋ยวเราจะไปเอาน้องสุดท้องมานะคะ เหลือน้องสุดท้องของเรานะคะ น้องสุดท้องอย่างงอแงนะลูก โอเคสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้น้องสุดท้องนะคะ น้องลองไปแล้วเหลือน้องสุดท้อง ลูกค้าขอบคุณพี่ชวนชมค่ะ พี่ชวนชมค่ะ หนูขอบคุณนะคะ วันนี้หนูได้รับพลังงานดีมากเลย พลังงานความแจ่มใสความเบิกบาน เราจะอารมณ์ดีทั้งวัน เราจะรับพลังงานไปใช้กับโลกใบนี้นะคะ ขอบคุณพี่ชวนชมนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่ส่งพลังงานให้กับน้องๆของเรานะคะ วันนี้ภารกิจของเราก็สำเร็จ success ไปได้อีกหนึ่งวันนะคะ อันนี้ก็คือเป็น day แรกในการเคลื่อนย้ายน้องหินจากจุด A มาจุด B มารับพลังงาน แล้วก็พูดสิ่งดีๆ สิ่งที่เราอยากที่จะสร้างพลังงานบวกให้กับตัวของเราเองนะคะ อันนี้เป็นความศรัทธากับสิ่งที่เราได้รับสารมาจากเบื้องบน ว่าถ้าเราที่อยากอยากที่จะสำเร็จบนโลกใบนี้ทั้งทางด้านจิตวิญญาณแล้วก็ทางด้านกายภายนอก เราต้องสร้างพลังงานให้กับตัวของเรา รักนะขอบคุณรักนะขอบคุณ ขอบคุณรักนะขอบคุณ ไปอยู่กับเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปเยี่ยมพี่ชวนชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ภารกิจของเราก็ success สมบูรณ์พูนผลขึ้นเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาเริ่มภารกิจวันที่สอง วันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย see you tomorrow.